มาแพ็ค iPhone 14 Pro Max กันค่ะทุกคน ออเดอร์นี้นะคะ iPhone 14 Pro Max สีทอง 128 กิกค่ะ ไปแพ็คกันเลย ออเดอร์นี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ request สีมานะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเลือกเป็น iPhone สีทองมานะคะ พี่โนรีก็เลยจัดเป็นของแถมเซตสีเหลืองให้นะคะ ผ่อนกับร้านเรานะคะ บอกเลยว่ามีทั้งเคสทั้งฟิล์มให้นะคะ แบบจุกๆอย่างนี้เลยสำหรับใครที่ติดฟิล์มไม่เป็นนะคะ ก็ฝากทางร้านเราติดให้ได้นะคะ แถมให้ด้วยแล้วก็ติดให้ด้วยนะทุกคน ร้าน Salmon Phone นะคะ เปิดมานานกว่า 5 ปีนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จ่ายภาษีถูกต้องตามกฎหมายเลยนะ อายุเท่าไหร่ก็ผ่อนได้นะคะ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 18 เนี่ยอย่าลืมขอผู้ปกครองมาผ่อนก่อนด้วยนะ ยังไม่พอนะคะ ถ้าใครยังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นใจเนี่ย ร้านเรามีหน้าร้านด้วยนะทุกคนสามารถเข้ามาที่หน้าร้านก่อนได้นะคะ ซื้อสดก็ได้ของแถมนะคะ เปิดผ่อนก็ได้ของแถมเหมือนกันนะทุกคน หรือถ้าใครอยากมาดูหน้าร้านนะคะ ก็สามารถนัดรับได้เหมือนกันนะคะ หน้าร้านนะคะก็จะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลย เข้ามาดูมาลองเล่นเครื่องกันได้นะคะ หรือจะเข้ามาซื้อที่หน้าร้านก็ได้เช่นกันค่ะ มี reception คอยบริการตลอดเลย สุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อน iPhone ต้อง Salmon Phone